การแก้อสมการที่มีค่าสัมบูรณ์ซ้อน 2 ชั้นทำยังไง มาดูกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเซต S ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเซตของจำนวนเต็มที่สอดคล้องกับอสมการนี้นะมีซ้อน 2 ชั้นนะฮะ absolute 2 ชั้น อันนี้ต้องใช้วิธีการแยกกรณีแน่นอนนะครับ ให้หาจำนวนสมาชิกว่าเซต S ที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ตัวด้วย ว้าวนะครับ วิธีการนะครับก็เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการแยกกรณี ก่อนที่จะแยกกรณีคือให้เราจับนะฮะภายในค่าสัมบูรณ์ให้เป็นศูนย์นะครับทั้งคู่เพื่อหาคำตอบที่เป็นไปได้ในการแยกกรณีนะครับงั้นตัวแรกครับ120นะฮะมาบวก x จับเป็น0แสดงว่า x มีค่าเท่าไหร่ก็ย้าย120มาลบนะฮะโอเคไหม อันที่2นะฮะ120นะฮะมาลบกับ x ก็จับเป็น0อันนี้ x ให้ย้ายค่ามาบวกนะครับก็เป็น120แสดงว่ามันจะมี2ตัวเลขนะฮะที่เป็นไปได้นะในการหากรณีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทั้งหมด3กรณีด้วยกัน อันนี้เรียงจากน้อยไปมากนะฮะ120นะครับกรณีที่1คือให้เราเลือกตัวเลขที่น้อยกว่าใคร น้อยกว่า ลบ120นะฮะกรณีที่2นะครับ อันนี้กรณีที่1นะฮะเขียนวงเล็บ1แล้วกันนะฮะ กรณีที่2ก็คือจากช่วงปิดนะฮะปิดลบ1ลบ120จนถึงเปิด120นะครับนี่คือกรณีที่2และกรณีที่3คือปิดอะไรปิดลบ ปิด120นะจนถึง infinity ก็คือมากกว่านะมากกว่าเท่ากับ120นั่นเองนะฮะนี่คือกรณีที่3เดี๋ยวมาดูกรณีที่1ครับนะ กรณีที่1นะครับ x จะต้องน้อยกว่า ลบ120ตัวแทนคืออะไรน่าจะเป็นลบ121แล้วกัน ติดลบลบมากยิ่งน้อยใช่ไหม เดี๋ยวเราลองแทนตรงนี้ไปนะถ้าเป็นลบ121ลบ121นะฮะ มันจะเป็นบวกหรือลบ120มาลบกับ121นะฮะก็จะกลายเป็นลบ1นะฮะซึ่งมันติดลบ นะเวลาเราหาค่าสัมบูรณ์นะครับถ้ามันติดลบเนี่ยมันมีวิธีการจัดการอยู่นะครับ คือถ้าเราแทนค่าในค่าสัมบูรณ์นะฮะถ้ามันเป็นบวกเนี่ยให้ตอบค่าเดิมนะครับแต่ถ้าแทนค่าภายในค่าสัมบูรณ์แล้วมันติดลบให้ตอบค่าลบนั่นเองนะครับ ข้างในค่าสัมบูรณ์มีอะไรแล้วแต่ดึงออกมาให้หมดนะครับ เมื่อกี้ลบ120ดึงไปแล้วนะฮะก็120ลบกับ121นะฮะมันจะเป็นติดลบ1ซึ่งมันออกมาเป็นอะไรครับเป็นค่าลบนะฮะก็เป็นค่าลบใส่วงเล็บไป120มาบวกกับ x นะฮะ ลบด้วยนะฮะ อันนี้ลบลบเป็นบวกนะฮะ120มาบวกใช่ไหมบวกกับ121ก็เป็น200กว่านะฮะถือว่าเป็นบวกนะครับได้เท่าเดิมนะฮะก็120นะฮะลบกับ x เหมือนเดิมนะครับแล้วใส่ absolute แล้วจับน้อยกว่า120โอเคนะ เดี๋ยวเราลบกระจายเข้าไปครับลบกระจายเข้าไปตัวนี้ได้ลบ120อันนี้บวกคูณลบได้ลบ x ลบเข้าไปคูณได้ลบ120ลบคูณลบเป็นบวก x เกิดอะไรขึ้นนะครับ ตัวนี้มันจะมีอะไรตัดกันไป มีอะไรตัดกันดีนะครับ ก็จะมี 5x เห็นไหม ลบ x บวก x หาย 0 ไป เหลือลบ 120 กับลบ 120 เป็นลบ 240 นะฮะ ก็ใส่แอปออกมาจะกลายเป็น 240 ซึ่ง 220 มันน้อยกว่าใครครับ น้อยกว่า 120 เป็นไปได้ไหม ไม่ได้ครับ งั้นกรณีนี้ไม่เป็นความจริงเป็นเซตว่างไปนะครับ โอเคนะ มาดูกรณีที่2นะครับนะ โอเคกรณีที่2คืออยู่ระหว่างนะครับ x จะต้องมากกว่าเท่ากับลบ120 แต่น้อยกว่า 120 นั่นเองนะครับ ตัวแทนสมมติว่าเอาอะไรเดี๋ยวเอา0แล้วกัน เอา x เป็น0นะครับง่ายสุดนะฮะอยู่ระหว่างค่าลบกับค่าบวกเอา0เดี๋ยวน้องแทนค่า0ไปเนี่ยแทนค่า0แทนค่า0ไป นะฮะดูนะข้างในค่าสัมบูรณ์จะเป็นบวกหรือเป็นลบนะฮะ120บวก0โอ้ได้บวกอยู่แล้วนะครับ เมื่อได้บวกปั๊บก็ได้เท่าเดิมนะครับ ก็เป็น 120 บวกกับ x ไปลบด้วย ตัวนี้ 120 มาลบกับ0ก็เป็น120 เป็นบวกนะครับ นะก็ได้เท่าเดิมนะฮะก็ 120 ลบกับ x ไปใส่ absolute แล้วน้อยกว่าอะไรครับ 120 ไปนะครับ เดี๋ยวลบกระจายเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็เป็น 120 บวก x ได้ลบ 120 ลบคูณลบเป็นบวก x นั่นเองนะใส่ absolute ซะ มีอะไรตัดกันไปครับ มีอะไรตัดกันไปดีครับ มี 120 ตัดกันไปหาย ก็จะเหลืออะไรฮะ เหลือ x กับ x บวกกันได้ 2x แล้วน้อยกว่าใคร 120 นะครับ ดังนั้น อันนี้ค่าสัมบูรณ์เป็นบวกอยู่แล้วหาร 2 ได้นะหาร 2 ได้ ก็จะกลายเป็น absolute x มันน้อยกว่า 60 การแก้สมการที่เป็นค่าสัมบูรณ์นะครับ ถ้าน้อยกว่า 160 นะ ถ้าเป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ ให้อยู่ระหว่างค่าลบ จนถึงค่าอะไรครับ ค่าบวกนั่นเอง แสดงว่านะครับตัวเลขของมันจะมีใครบ้างนะครับ อันนี้ไม่เอาอะไร ไม่เอาลบ60นะฮะ ก็เป็นลบ59 58 จนกระทั่งถึงอะไรฮะ ถึงลบ1โอเคไหมฮะ แล้วก็มีเลข0ด้วยอันนึงนะฮะ มีเลข0อันนึง แล้วข้ามไปเลข1เลข2เลข3จนถึงอะไรฮะ จนถึง59นะครับ แสดงว่ามันจะมี โซนนี้จะมี59 59นะครับ บวกอีก59บวกอีก1ก็คือเลข0แล้วบวกอีก59นะครับ งั้นคำตอบตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าเป็น อันนี้ก็เป็น 60 นะฮะ 60 119 นั่นเองนะครับตัวนี้ต่อมากรณีที่ 3 นะครับ กรณีที่ 3 คือ x จะต้องมากกว่า 120 เป็นต้นไปนะครับ ตัวแทนก็คือเอา 121 แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแทนค่าเป็น 121 นะครับนะตัวแทนมากกว่า 120 นะฮะเป็น 121 อันนี้ก็แทนค่า 121 นะครับ ตัวนี้ตัวแรกนะครับ 120 มาบวกกับ 121 โอ้เป็นบวกอยู่แล้วนะครับ ได้เท่าเดิม ได้ 120 บวก x ลบกับ ตัวนี้ 120 มาลบกับ 121 อ้าวติดลบนี่หว่าใช่ไหม มันลบ1อ่ะลบ1เป็นลบใช่ไหมค่าสมบูรณ์ติดลบก็ลบนะฮะ120 ลบกับ x ไปแบบนี้ใส่ absolute น้อยกว่า 120 นะครับ อันนี้ลบคูณลบเป็นบวกอยู่แล้วนะครับ ก็จะกลายเป็น 120 ลบ x อันนี้ก็ 120 บวก x มีอะไรต่างกันไปไหมมีนะลบ x บวก x เป็น 0 นะครับ ข้างในค่าสมบูรณ์ก็จะเหลือ 120 บวก 110 240 ถอดแอปก็เป็น 240 ซึ่งมันน้อยกว่า 120 เป็นไปได้ไหม ซึ่งเป็นไปไม่ได้นั่นเองนะครับ กรณีนี้ก็ไม่ใช่ ดังนั้นข้อนี้นะครับนะคำตอบก็คือกรณีที่ 2 ก็คือ100อะไรครับ 119 ตัวนั่นเองนะครับ จบ